เช็คให้ดีถ้าไม่อยากโดนค่าเปิดเครื่องกว่า แปดพัน บาท ใครที่กำลังจะซื้อกล้อง Panasonic แล้วลังเลอยู่ว่าจะซื้อที่ร้านไหนดีนะครับ ให้คุณเช็คที่ใบรับประกันว่ากล้องที่คุณจะได้มานั้นเป็นกล้องประกันร้านหรือประกันศูนย์ ถ้าคุณได้กล้องจากร้านหิ้วหรือประกันร้านมา เวลากล้องคุณมีปัญหาเนี่ยคุณจะปวดหัวแบบสุดๆเลยครับ เพราะว่านอกจากคุณจะโดนค่าเปิดเครื่องเกือบหมื่นแล้วเนี่ยคุณยังต้องระวังในเรื่องของอะไหล่ เพราะว่าอะไหล่แท้เนี่ยมาจากศูนย์เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าคุณซื้อกล้อง Panasonic จากร้าน Big Camera นะครับ คุณจะได้รับบัตรรับประกันหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่ากล้องของคุณเนี่ยประกันศูนย์อย่างแน่นอนเลยครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูค่าบริการของกล้อง Panasonic นะครับว่ากล้องประกันศูนย์กับกล้องประกันร้านราคาจะต่างกันยังไงบ้างครับสำหรับใครที่ซื้อกล้องจากร้านหิ้วหรือว่าร้านที่ไม่มีประกันศูนย์นะครับอย่างแรกที่คุณจะต้องเจอก็คือเวลาที่กล้องคุณมีปัญหา แค่คุณเดินเข้ามาที่ร้านเพื่อเช็คอาการ ก็จะโดนค่าบริการนะครับไปถึง ห้าพัน ถึง แปดพัน บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นกล้องที่คุณซื้อมาด้วยอย่างเช่น Lumix เอส วัน จี เอส ไฟว์ เอส จี เอส ไฟว์ จี ไนน์ ก็จะโดนค่าบริการราคาสูงถึง แปดพัน บาทนะครับ พร้อมค่าอะไหล่ตามจริงไม่มีส่วนลด ส่วนค่าอื่นๆ เช่นค่าทำความสะอาดเซ็นเซอร์ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าที่ผมบอกมาทั้งหมดนี้ จะเป็นแค่ในส่วนของกล้องหรือตัว body เท่านั้นนะครับ จะเห็นว่าค่าบริการแต่ละอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ถ้ามีกล้องประกันศูนย์ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ พวกค่าบริการตรวจเช็ค ค่าอะไหล่ ค่าทำความสะอาดเซ็นเซอร์ จะฟรีหมดเลยนะครับ เมื่ออยู่ในระยะเวลาประกัน ซึ่งการรับประกันสินค้านี้นะครับ จะต้องเป็นการรับประกันความเสียหายของสินค้า จากการใช้งานที่ถูกวิธี ความชำรุดบกพร่องที่เกิดจากความเสียหาย หรือความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดในการผลิตเท่านั้นนะครับ ส่วนความเสียหายอย่างอื่นที่อยู่นอกเหนือการรับประกันทาง Panasonic จะมีค่าบริการเพิ่มเติมครับหลังหมดระยะประกันไปแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะต้องจ่ายแพงเหมือนกล้องประกันร้านไหมนะครับคำตอบคือไม่นะครับคุณยังสามารถนำกล้องมาให้ตรวจเช็คได้เหมือนเดิมครับแล้วก็มีค่าบริการเพิ่มเติมอย่างค่าบริการตรวจสอบก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ
ค่าทำความสะอาดเซ็นเซอร์ ห้าร้อย บาทครับ
ส่วนค่าอะไหล่ก็ราคาตามจริงและทาง Big Camera รับประกันได้เลยครับว่าคุณจะได้รับอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะสินค้าทุกชิ้นถูกส่งไปที่ศูนย์ซ่อมในประเทศไทยนะครับนอกจากประกันกล้องแล้วนะครับเลนส์แต่ละรุ่นที่ซื้อมาก็มีประกันเหมือนกันนะครับถ้าซื้อมาแล้วเจอประกันร้านก็จะโดนค่าตรวจเช็ค แปดพัน บาทเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครที่มาซื้อเลนส์ Panasonic มาจากทางร้าน Big Camera นะครับก็จะได้รับประกันศูนย์เช่นกันครับโดยสามารถนำเลนส์มาทำความสะอาดฟรีนะครับในระยะเวลาประกันและหากหมดประกันแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
สำหรับสินค้า Panasonic ที่มีประกันศูนย์จากทางร้าน Big Camera นะครับ สามารถส่งได้ฟรี หากเกิดปัญหาสามารถใช้บริการโดยตรงที่ศูนย์ของ Panasonic หรือจะฝากส่งที่ Big Camera ได้ทุกสาขากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศครับ ถ้าคุณซื้อกล้องจากทางร้าน Big Camera นะครับ นอกจากคุณจะได้รับประกันศูนย์แล้วนะครับ คุณจะได้รับฟรีนะครับเวิร์กช็อปถ่ายภาพฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีค่าประกันศูนย์นะครับ ส่วนลดค่าอะไหล่ส่วนลดค่าแรงเมื่อหมดระยะประกันนะฮะ และสิทธิประโยชน์อีกมากมายครับ แล้วพบกันที่ Big Camera กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขาทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมกดติดตามพร้อมอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครที่ Big Camera Channel ทั้งทาง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกการถ่ายภาพครับ สวัสดีครับ